คุณพ่อคุณแม่จะต้องปลื้มค่ะจำยี่ห้อไว้ดีๆนะคะ
มันมันตอบโจทย์นะกับเท้าของเราซึ่งมีปัญหานะคะ เพราะว่าเอ่อตอนสาวๆเนี่ยอาจจะใส่ส้นสูงเยอะ
Amazing มันเบามากค่ะ แล้วก็ทรงแบบแฟชั่นด้วยไม่ไม่ล้าสมัยไม่เชยนะฮะ
ด้วยวิชาชีพเราต้องยืนนานต้องคอย take care แล้วมันจะชอบเมื่อยมากเลยฮะ เมื่อยแล้วมันแบบ หมดแรงเลยอะอย่างนี้คือเรารู้สึกว่าเออเรามีพลังงานเพิ่มขึ้นไปได้ไกลขึ้นครับ
มีความแบบ casual แล้วก็แบบวัยรุ่นก็ใส่ได้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วแบบผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้ค่ะ แล้วพอจับครั้งแรกคือมันเบามาก
นิ้วโป้งเขาจะจะเสียดสีกับรองช้ำอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เลือกรองเท้าที่ตัดที่เหมาะกับคุณที่สุด ก็เชิญเลยนะครับ
แล้วเท้าเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของเส้นเลือดต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่ดีเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้านอื่นๆตามมาก็ได้
เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาลอง Rebecca Lim นะคะ
หรือว่าเวลาเดินแล้วเหมือนเดินอยู่บนปุยเมฆสบายเท้ามากจริงๆค่ะ Rebecca Lim ค่ะ
Rebecca Lim's Talon รองเท้าสุขภาพจากเกาหลีที่หมอเท้าแนะนำ
Rebecca Lim's by TALON ค่ะ
Rebecca Lim's by TALON รองเท้าสุขภาพจากเกาหลีที่หมอเท้าแนะนำค่ะ